สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ มาเผยแผ่พุทธคุณครูบาอาจารย์นะคะ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ด้ามรวมฝัก 17 นิ้วนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก 17 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามรวมฝัก 17 นิ้วค่ะ นี่มีดยุบต้นๆนะคะตัวตรงนี้ชำรุดนะคะ แต่หวายนี้คือ ยังคู่ตัวอยู่นะคะนี่ค่ะหวายนี้เป็นหวายที่เหนียวแล้วแข็งมากนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เมื่อวานน้ำได้มีโอกาสไปกราบ หลวงพ่อ วัดหนองโพมานะคะ ทุกท่าน ค่ะที่นครสวรรค์นะคะ น้ำไปได้มาอยู่ที่หลังวัดนะคะ ทุกท่าน ไปได้กับลูกท่านนะคะ คุณตาท่านอายุมากแล้วคุณตาท่าน ท่าน อายุ มาก100 กว่าปีแล้วนะคะ ทุกท่านท่านก็ เสียไปแล้วนะคะนี่ค่ะ น้ำไปได้มานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ท่านเอาไว้เป็นให้ลูกให้หลานท่านต่อมานะคะ ทุกท่านน้ำไปได้มาน้ำเอามีโอกาสไปกราบท่านนะคะ มารับชมทั้งในกันนะคะค่ะ มีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายน้องสิงห์นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ไม้นี่ก็จะเป็นไม้เก่าไม้แก่ไม้มงคลเนาะไม้ที่แข็งนะคะ สมัยก่อนที่เขาเอามาทำนะคะนี่ค่ะ ดูความเก่าความแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่เนื้อแข็งนะคะ ที่เอามาทำ อายุ 90 ปีขึ้นไปแล้วก็นี่ค่ะ ก็ยังคงความเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะมีรอยเหี่ยวรอยย่นรอยร้าวมั่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกท่านมีดยุบต้นๆนะคะ คุณตาท่านเก็บไว้อย่างดีนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนท่าน จะพกตลอดนะคะ จะพกตลอด เพราะว่าสมัยก่อนเป็นป่าดงดิบเนาะท่านจะเวลาจะไปไล่ไปนา หรือเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านท่านจะเดินป่า แล้วก็เดินไปไล่ไปนาท่านจะพกตลอดนะคะ อธิษฐานจิตท่านศรัทธาหลวงพ่อเดิมมากๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูความเก่าความแก่เนาะนี่ค่ะ ลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ช่างชิมนะคะ ทุกท่านช่างชิมนะคะ ใช้มือนะคะ ช่างสมัยก่อนไม่ได้ใช้เครื่องใช้สิ่วหูซ้อแล้วก็ตอก นะคะ ศิลปะพื้นบ้านช่างพื้นบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นช่างชิมนั่นเองนะคะ ช่างฉิมช่างสอนนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นช่างสอนที่ลายเสมาใบโพลายโพครึ่งใบนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นช่างสอนก็ สมัยก่อนนะคะ ค่ะสวยงามมากๆนะคะ พุทธคุณของท่าน ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะหลวงคุณตาท่านไปไหนมาไหนท่านจะพก เวลาขึ้นป่าขึ้นเขาสมัยก่อนไม่ได้มี รถหรือว่าที่ยังเป็นที่กันดารนะคะ ทุกท่าน แถวนครสวรรค์ก็ยังมีป่าดงดิบมีเป็นไร่เป็นนาแล้วก็จะเป็นภูเขาที่ท่าน เดินนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ใครอยาก บูชามีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เอาไป ประดับบารมีนะคะ ทุกท่าน บางคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นราชการนะคะ ทุกท่าน บูชาไปไว้ที่บ้านนะคะ ที่สำนักงานหรือว่าที่ร้านที่เราทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ เอาไปประดับบุญบารมีนะคะหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ อันนี้ก็จะ เมื่อกี้ ขออภัยค่ะลืมบอกว่า กี่นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ เฉพาะใบมีดนี้10 นิ้วนะคะด้ามรวมฝัก17 นิ้วนะคะค่ะ เรามารับชมเล่มที่2กันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเล่มที่2 16 นิ้วด้ามรวมฝัก16 นิ้วนะสั้นกว่าเล่มนี้นิดนึงนะคะ สั้นกว่าเล่มนี้ไม่มากนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอยจานนะคะ ทุกท่านนั่นหวายนี้ทำใหม่มานะคะ รอยเจ้าของเก่าเขาทำใหม่เพราะว่าตรงเหล็กนี้ตรงนี้ชำรุด นี่ค่ะมีดเล่มนี้ก็มีความเก่าความแก่เนาะยุบต้นๆเหมือนกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ มีความเก่าความแก่ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านในรอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลงคาถาอาคมค่ะทุกท่านค่ะ ลงคาถาอาคมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านมาดูข้างในกันนะคะนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลที่จะเอามาทำได้นะคะ ทุกท่าน ลายเดียวกันนะคะ ทุกท่านลายไม่ใช่ไหมลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยกระหนกดอกไม้ไม่ใช่ลายน้องสิงนะคะ โทษที นะคะ ลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากเป็นเงานะคะ ทุกท่านเป็นเงาดำนะคะ นี่ค่ะกระหนกดอกไม้นะคะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ นี่ค่ะ มีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะยุบต้นๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ พุทธคุณของท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ บูชาไปไว้ติดบ้านหรือว่าบูชาไปประดับบุญบารมีที่ออฟฟิศที่ร้านนะคะอาจบางคนอาจจะทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ ทุกท่านค่ะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ เวลาเราขับรถไปไหนมาไหนเราก็ เอาใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ อธิษฐานจิตให้ท่านปกปักรักษาแล้วเอาใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนเนาะบางทีค้างอ้างแรมหรือว่า เราขับรถ อาจจะดึกดึกดื่นๆหรือว่า กลางค่ำกลางคืนหรือว่าไปนอนค้างอ้างแรมนะคะอาจจะกางเต็นท์หรือว่าอาจจะไปนอนตามห้องเช่านะคะ เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในห้องนะคะ ทุกท่านเพราะเรามองตาเปล่าไม่เห็นเนาะ เราได้มีดไป จะสบายใจแล้วก็ นอนหลับทั้งคืนเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้ำหามาลงให้ดูให้ทุกท่านดูทุกวันนะคะ ว่ามีดยุบต้นยุบกลางเป็นอย่างไรนะคะ ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ